กลุ่มชาวนาบางส่วนนะคะที่อ้างตัวว่าเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวนาทั้งประเทศนะคะไปชุมนุมขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ค่ะแถวแถวบริเวณสำนักงานปลัดกลาโหมนั่นเองนะคะรวมไปถึงนะคะก็ยังมีการปราศัยที่รุนแรงที่เกิดขึ้นด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามประเด็นนี้กันเพิ่มเติมนะคะแต่ว่าตอนนี้เราไปติดตามความพยายามนะคะที่จะใช้ความเดือดร้อนของพี่น้องชาวนาค่ะมาเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะล้มล้างรัฐบาลของเครือข่ายเบื้องหลังนายสุเทพเทือกสุบรรณนะคะโดยเฉพาะค่ะความพยายามกดดันธนาคารไม่ให้ปล่อยกู้ให้กับธกส.ทำให้ประชาชนจำนวนหนึ่งนั้นออกมาตั้งคำถามค่ะว่าทำไมกลุ่มคนเหล่านี้จึงไม่ต้องการช่วยเหลือพี่น้องชาวนานะคะแต่กลับที่จะไปจับชาวนาเป็นตัวประกันแทนเดี๋ยวเราจะไปติดตามจากรายงานพิเศษของทีมข่าว DNN ค่ะ
แล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามที่หลายฝ่ายคาดการเอาไว้ ทั้งเรื่องการปล่อยข่าวสร้างกระแสว่าธนาคารกรุงไทยและธนาคารออมสินจะล้มละลาย เพราะรัฐบาลกู้เงินไปจ่ายชาวนา จนมีผู้หลงเชื่อจำนวนหนึ่งแห่ไปถอนเงิน และผู้บริหารธนาคารต้องระงับการปล่อยเงินกู้ระยะสั้นให้กับธกส.ไปในที่สุด รวมทั้งเรื่องที่ม็อบชาวนาที่นำโดยนายระวีรุ่งเรือง ซึ่งอุปโลกตัวเองเป็นแกนนำชาวนาภาคตะวันตก นำชาวนาหลายร้อยคนไปชุมนุมปิดล้อมสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม โดยอ้างว่าจะไปทวงถามนายกรัฐมนตรีเรื่องการจ่ายเงินที่ยังติดค้าง แต่เมื่อรัฐบาลส่งนายกิติรัตน์ ณ ระนอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไปชี้แจงว่ารัฐบาลกำลังเริ่มจ่ายเงินแล้ว และจะจ่ายจนครบทุกคนที่มีใบประทวน พวกเขากลับไม่พอใจและประกาศยกระดับเป็นการชุมนุมขับไล่รัฐบาลทันที ทั้งที่ธกส.กำลังทยอยจ่ายเงินให้พวกเขาในวันเดียวกัน การกดดันรัฐบาลด้วยการปราศัยที่รุนแรงไม่ต่างจากม็อบนายสุเทพ หรือขว้างปาสิ่งของใส่รัฐมนตรีของชาวนากลุ่มนายระวี ถูกนายกำจรเพชรยวนนายกสมาคมเกษตรกรไทยจังหวัดนครปฐมตั้งข้อสังเกตว่า ไม่น่าจะใช่พฤติกรรมของชาวนาโดยทั่วไป ที่แม้จะเดือดร้อนจริง แต่เมื่อรัฐบาลกำลังจะจ่ายเงินให้ก็ไม่ควรใช้วิธีการขับไล่ด้วยความรุนแรง โดยเฉพาะการประกาศว่าจะไม่ขอรับเงินจากรัฐบาลชุดนี้ แต่จะขอรับเงินจากรัฐบาลของนายสุเทพเทือกสุบรรณแทน แต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องช่วยกันขับไล่รัฐบาลชุดนี้ออกไปก่อน ถือว่าชาวนากลุ่มดังกล่าวตกเป็นเครื่องมือของม็อบนายสุเทพอย่างชัดเจน ดังนั้นนายระวีจึงไม่ควรแอบอ้างว่าเป็นตัวแทนชาวนาภาคตะวันตกหรือชาวนาทั้งประเทศ เพราะชาวนาส่วนใหญ่ซึ่งเป็นชาวนาที่แท้จริงไม่เห็นด้วยกับการใช้ชาวนาเป็นเครื่องมือล้มล้างรัฐบาล แต่ทุกฝ่ายทั้งม็อบนายสุเทพ ธนาคาร ผู้ฝากเงิน หรือรัฐบาลควรช่วยชาวนาให้ได้รับเงินก่อน เนื่องจากเดือดร้อนมากว่า 2 เดือนแล้ว ส่วนเรื่องการชิงอำนาจทางการเมืองก็ว่ากันไปตามระบบ แต่ไม่ควรเอาความเดือดร้อนของชาวนาเป็นตัวประกัน ซึ่งท่าทีของนายกำจรสอดคล้องกับนายธวัชชัยไทยเขียว รองปลัดกระทรวงยุติธรรมที่ยืนยันจะไปปิดบัญชีจากธนาคารอื่น เพื่อมาฝากไว้ที่ธนาคารออมสินเพียงแห่งเดียว เพื่อช่วยเหลือชาวนา หลังธนาคารออมสินปล่อยกู้ให้ธกส.เพื่อนำไปชำระให้ชาวนา แต่กลับมีผู้ไปถอนเงินที่ธนาคารออมสินจำนวนมาก หรือท่าทีของนักลงทุนนักธุรกิจกลุ่มหนึ่งที่ช่วยกันระดมฝากเงินเข้าบัญชีธนาคารออมสินเพื่อให้นำไปปล่อยกู้ช่วยชาวนา โดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งทางการเมือง แต่ต้องการช่วยชาวนาที่กำลังเดือดร้อนก่อน นอกจากนี้ยังมีกลุ่มนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดที่ประกาศเชิญชวนคนไทยหัวใจชาวนาไปฝากเงินที่ธนาคารออมสินสาขาสำนักงานใหญ่ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์นี้ เพื่อแสดงจุดยืนให้สังคมเห็นว่ายังมีคนไทยอีกเป็นจำนวนมากไม่เห็นด้วยกับการกระทำของนายสุเทพและเครือข่ายเบื้องหลังที่ยอมทำทุกอย่าง แม้กระทั่งใช้ความเดือดร้อนของชาวนาเป็นเครื่องมือเพียงเพื่อจะล้มล้างรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วเปิดทางให้อำนาจนอกระบบเข้ามาจัดตั้งรัฐบาลนอกรัฐธรรมนูญแทน ดังนั้นการระดมฝากเงินกับธนาคารที่ปล่อยเงินกู้ให้ธกส.นำไปจ่ายให้ชาวนา จึงเป็นอีกหนทางหนึ่งของฝ่ายผู้รักประชาธิปไตยที่จะแสดงออกถึงความมีน้ำใจของคนไทยในการช่วยเหลือชาวนาที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก โดยไม่สนใจเรื่องเกมการเมืองระหว่างเครือข่ายนายสุเทพกับรัฐบาลรักษาการ ทีมข่าว DNN รายงาน